สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับช่องสนุกวิทย์คิดทดลอง แต่วันนี้พี่ๆม.6/1 จะมานำเสนอความรู้อะไรให้กับน้องๆนะคะ รู้กันบ้าง เราตามไปดูกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศศิตาล นุ่นสงค์ค่ะ เลขที่ 12 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวแพรวนภา โภชสาลี เลขที่ 15 ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอมีณา แซ่อั้ว เลขที่ 6 ค่ะ
ค่ะนะคะสำหรับวันนี้กลุ่มของพวกเรานะคะ จะมานำเสนอเกี่ยวกับการแบ่งโครงสร้างโลกตามลักษณะเชิงกลค่ะ ค่ะ ชั้นที่หนึ่งนะคะ คือธรณีภาคค่ะ ประกอบด้วยเปลือกโลกทวีปนะคะ แล้วก็เปลือกโลกมหาสมุทรค่ะ ซึ่งอยู่แนวแบ่งเขตโมโฮโรวิสิกค่ะ ค่ะนะคะ ส่วนชั้นที่สองนะคะ คือฐานธรณีภาคค่ะ อยู่ใต้แนวแบ่งเขตโมโฮโรวิสิกลงไปค่ะ มีสองเขตนะคะ คือเขตที่เคลื่อนไหวสะเทือนมีความเร็วต่ำและเขตที่มีการเปลี่ยนแปลงค่ะ
ชั้นที่ 3 นะคะ ชั้นมัชฌิมภาคหรือเมโซสเฟียร์ ซึ่งมีความลึกประมาณ 700 ถึง 2,900 กิโลเมตร เป็นบริเวณที่มีเนื้อโลกเป็นของแข็งค่ะ ที่ 4 นะคะ แกนโลกชั้นนอกอยู่ที่ระดับความลึก 2,900 ถึง 5,150 กิโลเมตร บริเวณนี้เป็นเหล็กหลอมละลายค่ะ และชั้นสุดท้ายนะคะ ชั้นที่ 5 แกนโลกชั้นใน แกนโลกชั้นในนะคะ อยู่ที่ระดับความลึก 5,150 กิโลเมตร ถึง 6,371 กิโลเมตร จากแรงกดดันภายในนะคะทำให้เหล็กเปลี่ยนสถานะเป็นของแข็งค่ะ
สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ